น้องกระต่ายปีนี้สีสันสดใสเวอร์ ถ้ามีใครจำได้ เมื่อปีก่อนพวกเราใช้เวลาทำน้องกระต่ายตัวนี้นานมาก ใช้เวลาทำใช้เวลาสร้างน้องว่านานแล้ว มาปลูกต้นไม้บนตัวน้องกว่าจะเต็มตัวก็นานกว่า ตอนนั้นนะอุปสรรคเต็มไปหมดเพราะเป็นงานสร้างขึ้นมาใหม่ ปีที่แล้วปลูกเป็นต้นผักเบี้ย น้องก็จะเขียวๆฟูๆ กว่าต้นไม้จะโต ด้วยวัสดุปลูกที่ใหม่ ไม่ดูดซับน้ำด้วยแดดที่แรงทำให้วัสดุปลูกแห้งเร็ว ด้วยการควบคุมความชื้นที่เหมือนเปิดประสบการณ์ใหม่ในปีที่แล้วทำให้บางต้นก็รากเน่าโคนเน่า ปัญหามากมายที่ประสบพบเจอในปีก่อนกลายมาเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาในปีนี้ เพราะว่าพวกเราปลูกดอกเวอร์บิน่าสีม่วงและสีชมพู บนตัวน้องกระต่าย ก่อนปลูกก็มีการ recheck ในจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวโครงสร้างเอ่ยระบบน้ำวัสดุปลูก อีกทั้งยังได้มีการศึกษาพฤติกรรมการเจริญเติบโตของดอกเวอร์บิน่าจากการปลูกเมื่อครั้งก่อนทำให้ปีนี้เรามั่นใจที่จะปลูกเป็นไม้ดอกมีสีสัน แต่ก็จะติดปัญหานิดนึงนะคะ ก็คือการโคจรของพระอาทิตย์ที่ไม่วนรอบตัวน้องกระต่ายทำให้บางจุดอาจจะได้รับแสงไม่เพียงพอ อาจจะออกดอกน้อยหน่อย แต่พวกเราสวนเมเปิลจะพยายามแก้ไขปัญหานี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังติดตามการเจริญเติบโตของต้นเวอร์บิน่าเป็นดอกไม้ที่จิ๋วแต่แจ๋ว เพราะเขาเป็นพืชที่ทนแล้งอยู่เหมือนกันค่ะ เป็นไม้คลุมดินที่แข็งแรง อายุยืน ออกดอกง่าย ออกดอกดก ทนแดด ตอนนี้ถูกปลูกอยู่บนตัวน้องกระต่าย จะแข็งแรงทนทานเหมือนปลูกอยู่ที่ดินไหม ฝากติดตามการเจริญเติบโตของน้องด้วยนะคะ